สรุปผลการแข่งขันกีฬาแบดมินตันเจแปนโอเพ่น 2022 นะครับ ของวันที่ 1 กันยายน 2565 ซึ่งคู่สุดท้ายของไทยนะครับ ก็แข่งจบไปเมื่อเวลาประมาณ 18:22 น.นะครับ โดยผลการแข่งขันคู่แรกของไทยเป็นประเภทชายเดี่ยวนะครับ ไทยพบไทยนะครับ โดยกุลวุฒิพบกันตพล ผลปรากฏว่ากุลวุฒิแพ้ไป 2 เซตรวดนะครับ เซตแรกกุลวุฒิแพ้ไป 7-21 เซตที่ 2 แพ้ไป 19-21 ส่งผลให้กันตพลนะครับ ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อย และผลการแข่งขันประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ พรปวี พบกับจีนนะครับ ผลปรากฏว่าพรปวีชนะไป 2 เซตรวดนะครับ เซตแรกชนะไป 21-16 และเซตที่ 2 ก็ชนะไป 21-16 เช่นกันครับ ส่วนหญิงเดี่ยวคู่ที่ 2 นะครับ สุพนิดาพบกับเกาหลีใต้ ผลปรากฏว่าสุพนิดาพ่ายไป 2 เซตรวดนะครับ 11-21 และ 15-21 ส่วนหญิงเดี่ยวคู่ที่ 3 ของไทยนะครับ น้องเมรัชนกนะครับ ชนะจีนไป 2-1 เซตนะครับ เซตแรก 21-16 เซตที่ 2 13-21 และเซตที่ 3 21-19 ทำให้น้องเมย์ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปนะครับ และมาที่ผลการแข่งขันกีฬาแบดมินตันประเภทชายคู่นะครับ สุภัคจับคู่กับกิตินุพงศ์นะครับ โดยแข่งกับอินโดนีเซียนะครับพ่ายไป 1-2 เซต เซตแรกพ่ายไป 9-21 ครับ เซต 2 สามารถชนะมาได้ 21-17 และเซตที่ 3 ก็พ่ายไป 12-21 ครับ และประเภทหญิงคู่นะครับ พุทธิตาจับคู่กับสุพิศรานะครับ ก็แข่งกับเกาหลีใต้นะครับ แพ้ไป 1-2 เซตเช่นกันนะครับ โดยเซตแรกแพ้ไปก่อน 13-21 ครับ เซต 2 สามารถตีตื้นขึ้นมาได้ 21-19 และเซตที่ 3 ก็พ่ายไป 7-21 และผลการแข่งขันหญิงคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ จงกลพันธ์จับคู่กับรวินดานะครับ แข่งกับจีน ผลปรากฏไทยชนะไป 2 เซตรวดนะครับ 21-14 และ 21-19 ส่งผลให้จงกลพันธ์และรวินดาผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปนะครับ และคู่ผสมของไทย 2 คู่นะครับที่ทำการแข่งขันในรอบ 16 คนสุดท้ายนี้ก็คือ สุภัคจับคู่กับสุพิศรานะครับ แข่งกับจีนผลปรากฏว่าแพ้ไป 2 เซตรวดครับ 11-21 และ 7-21 อีกคู่หนึ่งก็เป็นเดชาพลครับจับคู่กับซับซีรี แข่งกับสิงคโปร์ครับชนะไป 2 เซตรวดครับ 21-14 และ 21-13 แล้วก็ส่งผลให้เดชาพลกับซับซีรีนะครับผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไป สรุปผลการแข่งขันของทัพนักแบดมินตันไทยนะครับ ในการแข่งขันกีฬาแบดมินตันเจแปนโอเพ่น 2022 ที่สามารถผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายได้นะครับ ประเภทชายเดี่ยวมีกันตพลนะครับที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้ ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวมี 2 คนคือพรปวีแล้วก็น้องเมรัชนกนะครับ แล้วก็ประเภทหญิงคู่เป็นจงกลพันธ์คู่กับรวินดานะครับ และคู่ผสมเป็นเดชาพล จับคู่กับซับซีรีนะครับ สำหรับทัพนักกีฬาไทยก็ทำกันอย่างเต็มที่นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ นักกีฬาไทยทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่ชนะผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย เราก็มาติดตามเชียร์กันต่อ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ผมจะนำข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านฟังเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ